สวัสดีครับ ผมชื่อนายธิติพงษ์แม้นบุตร ชื่อเล่นชื่อขวัญ วันนี้จะมาสรุปเรื่องการบริหารความขัดแย้งครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเริ่มมาจากที่มาของความขัดแย้งก่อนนะครับ ความขัดแย้งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสามารถเกิดได้ในทุกที่เลยนะครับ ทั้งการทำงาน สไตล์การเรียน เป้าหมายไม่ตรงกัน หรือว่าไม่ถูกโฉลกกันโดยไม่มีเหตุผลก็ยังได้เลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดในรูปแบบไหนสังคมมนุษย์เนี่ยความขัดแย้งถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ความขัดแย้งอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถบริหารแล้วก็จัดการความขัดแย้งด้วยวิธีที่ดีที่สุดได้ครับ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมและความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยครับ เพราะบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่มีความขัดแย้งก็จะไม่มีทางออกที่ดีกว่าเดิมครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มวิธีแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมกันนะครับ เขาได้ให้มา 3 วิธีครับ ก็คือ 1 วิธีชนะแพ้นะครับ ก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้สิ่งที่ต้องการไป ส่วนอีกฝ่ายก็จะไม่ได้อะไรเลย เช่น การบัญญัติกฎหมายหรือว่าการขึ้นศาลครับ2นะครับก็คือวิธีที่จะแพ้ทั้งคู่ครับ ก็คือไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้อะไร หรือว่าได้ประโยชน์ไม่เยอะไปกว่ากันมากครับ เช่น การเพิกเฉยไม่ยุ่งเกี่ยว หรือว่าการยุติศึกครับ และ3นะครับก็คือวิธี win-win ก็คือชนะชนะครับ ดีที่สุดแล้วก็เราต้องการมันจริงๆครับ ก็คือเราได้ประโยชน์ที่ต้องการจะได้ และอีกฝั่งก็ได้ประโยชน์ที่ต้องการจะได้เหมือนกัน แล้วก็เราก็พึงพอใจต่อกันครับ โดยแนวทางการบริหารความขัดแย้งจากคุณอภิวุฒิพิมลแสงสุริยาก็จะมีอยู่ 5 วิธีนะครับ ผมขึ้นไว้ให้ข้างบน และสุดท้ายนะครับเขาเนี่ยสรุปขั้นตอนการบริหารความขัดแย้งไว้ว่า 1. ปรับทัศนคติต่อมันนะครับ 2. ค้นหาสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง 3. เลือกวิธีไกล่เกลี่ยหรือพูดคุยกันก่อน หรือเรียกอีกอย่างว่า expand the pie ครับ โดยมีบุคคลที่ 3 4. หาทางออกที่ win-win ถ้าไม่ได้ทางออกที่ดีที่สุดจริงๆ ก็ลองถอยคนละก้าวดูก่อน และหากตกลงกันไม่ได้เลยเนี่ยค่อยใช้วิธีตัดสินชี้ขาดเป็นวิธีสุดท้ายครับ และต่อไปนะครับก็คือความคิดเห็นของผมนะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้ข้างบนเหมือนกันนะครับ